Dragon Quest ตำนานผู้กล้าอาเบล ตอนที่ ห้า คณะเดินทางของอาเบลได้พากันปีนภูเขาสูงขึ้นมาจนได้ และก็ได้พบกับทะเลสาบที่มีคริสตัลอยู่ตรงกลาง ที่น่าจะเป็นของหายากนะ ขณะนั้นเองเหล่ามอนสเตอร์ที่แอบอยู่ก็แสดงตัวออกมาโจมตี เพื่อนๆของอาเบลทวงเวลาให้อาเบลดำน้ำไปดึงคริสตัลขึ้นมาได้สำเร็จ หลังจากนั้นน้ำมากมายก็ไหลออกจากทะเลสาบทำให้ศิลาจารึกปริศนาปรากฏขึ้น ปริศนามังกรที่กระจายอยู่ทั่วโลกเพื่อฝึกฝนผู้กล้านั่นเอง ยานบารามอสได้บินเข้ามาใกล้ๆน้ำจากภูเขาที่บริสุทธิ์เพื่อจะทำให้มันสกปรก อาเบลขอร้องให้ยานัทบินไปใกล้ๆยานเพื่อช่วยเทียร่าแต่อาเบลนั้นหาทางเข้าไปในยานไม่ได้ น้ำศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์ได้ทำลายยานเหาะของบารามอส บารามอสจึงถอยยานหนีออกไป อาเบลก็ทำได้เพียงมองยานบินหนีจากไป เพราะว่าตัวเขายังไม่มีพลังมากพอที่จะช่วยเทียร่าเอาไว้ได้ ยานัทบอกว่ายังมีโอกาสอยู่ยังไงยังไงก็ต้องไปช่วยให้ได้ อาเบลจึงเร่งยานัทให้บอกจุดมุ่งหมายต่อไป ซึ่งนั่นก็คือทวีปโทคุเร่ที่ต้องเดินเรือออกทะเลไป ทุกคนจึงต้องมุ่งหน้าไปที่เมืองท่าเรืออิไมราเพื่อหาเรือ เดซี่ให้โมโกโมโกะถือคริสตัลไปด้วยเผื่อว่าจะเอาไปขายได้ เมื่อไปถึงเมืองท่าเรือ เมืองนั้นถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำจนทำให้เรือนั้นไม่สามารถแล่นเรือได้กลุ่มของอาเบลจึงหาที่พักในเมืองอาเบลและยานักจะออกไปถามหาเรือเพื่อใช้เดินทาง ส่วนทางด้านเดซี่และโมโกโมโกก็ได้นำคริสตัลไปขายแต่ขายไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นของที่ไม่เคยมีมาก่อนจึงประเมินค่าไม่ได้โอ้โหราคาแพงซะด้วยสิลุงยานัทแวะคุยกับสาวๆทำให้อาเบลเดินออกมาสำรวจเมืองคนเดียวจึงเกิดเหตุการณ์ที่โจรมาขโมยกระเป๋าอาเบลอาเบลจึงวิ่งไล่ตามจนได้กระเป๋าคืนมาขณะนั้นเองโจรกำลังลักพาตัวเด็กสาวอยู่อาเบลจึงเข้าไปช่วยเด็กสาวเอาไว้ได้เด็กสาววิ่งหนี อาเบลจึงจัดการสั่งสอนเหล่าโจรจนสลบไปจนหมด อาเบลที่คิดถึงเทียร่าและมองออกไปยังทะเลที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นติดตามได้ใน Dragon Quest ตำนานผู้กล้าอาเบลตอนต่อไปกันนะครับ ลากันตรงนี้นะครับหากเพื่อนๆไม่อยากพลาดเนื้อเรื่องตอนต่อไปกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนายซับไทยเกมกันนะครับสวัสดีครับ